สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวมุกดาวัน Channel คือเก่าเด้อเนาะมื้อนี้ก็ได้มาพบมาพ้อกับสาวมุกดาวันก็อยู่ที่บ้าน บ้านป้าน้องธงเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือมื้อนี้สาวมุกก็ได้เดินทางมาหาน้องธงเนาะแต่ว่าสาวมุกดาวันไปหาเฮือนเพิ่นแล้วแต่ว่าเพิ่นบ่อยู่เนาะเพิ่นมาเผาถ่านอยู่อ่าบ้านป้าเพิ่นเนาะก็มื้อนี้สาวมุกดาวันก็ได้มาฮอดจอดถึงแล้วเนาะเฮาก็สิเข้าไปถามทักทายสบายดีน้องธงกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลยเนาะว่าน้องธงเฮาเฮ็ดอีหยังอยู่เนาะไปไปเบิ่งกันเลยเนาะโดยพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สาวมุกดาวันก็ได้เดินทางมากับน้องทรายเนาะกับมื้อนี้สาวมุกดาวันก็สิไปหาน้องทรายก่อนเนาะ
โดยสบายดีเด้อพี่น้องเนาะ
โดยสาวมุกดาวันก็มากับน้องทรายเนาะบ่าวเท่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ไปโดยพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เฮาก็เห็นแล้วเนาะก็มีหลายคู่หลายคนเนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าน้องธงจะอยู่หรือบ่เนาะก็มาเบิ่งกันเลยเนาะโอ้ยสบายดีเด้อสบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะป้ามื้อนี้เฮาก็ได้มาพบมาพ้อกัน
แม่น โดย
<laughs> พ่อใหญ่สมบัติก็อยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องป้าพากันเฮ็ดหยังนี่น่ะโอ้จักตายเอ้า
มันคิดอะไร
มันติดบ่ได้ว่าติโอ้พ่อแม่พี่น้อง <laughs> พากันกำลังซ่อมจักอยู่เนาะอ้าโธ่สิตัดไม้แหละมันตายก่อนบ่
ตัดไม่ได้แต่มัน
โอ
ปล่อยมือมันก็ตัด้เลย
มันหากะเป็นมื้อนี้บ่โอ้โดยป้าพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็กำลังบุกเบิกพากันเฮ็ดทานเนาะ
โดย ของทานห้าอยู่พุ
อ๋อของพ่อใหญ่อยู่พุ่นบ่โอ้อันนี้ของแม่นผู้ใดแน่ซะนี่คือหลายแท้
นั่นแหละของสาวนางกับของ
โอ้ใช้มื้อนี้นายเฒ่าบ่ได้มานำบ่
กับอย่าง ไป
นายเฒ่าเจ้าหั่นแหละ
พูดได้ตู่เขาได้
เออคือเจ้ามาเบิ่งจักนำเพิ่นสิโอ้โดย
แล้วก็พ่ออยู่พุ่นได้ ห้ามจักไว้เพิ่นนี่ไหน
อ๋อ
เมื่อกันเมื่อพุ่นกัน
โดยเนาะก็โอเคเฮาก็สิไปหาน้องธงเนาะตอนนี้เพิ่นก็จักเฮ็ดอิหยังเนาะก็ลุกกลัวอยู่ <laughs> ตามสมุดตะวันมาเลยเนาะสบายดีเด้อน้องธงสบายดีป้าเฮ็ดหยังอยู่นี่น่ะโดยป้าอะได้ของฝาก
โดยขอบใจ
โดยขอบใจคือกันมักสาลี <laughs> แวะตลาดป้ากำลังสิเฮ็ดทานบ่
โดย โดยกำลังสิ
ป้าคือขยันขันแข็งแท้ป้าของของเจ้าผู้เดียวบ่นี่น่ะ
กองพื้นอยู่ โดยแม่น
ป้าโธ่กองบักใหญ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
ยังเหลือแต่ข้าวเที่ยงแล้ว
อ๋อข้าวเช้าคือกินแล้วยังเหลือข้าวเที่ยงเนาะเฮ็ดผู้เดียวนี่บ่
โดย โดยก็เฮ็ดคนเดียวนี่แหละ
อ๋อ
น้องๆก็เขาไปเฮ็ดเวียกแล้ว
อ๋อแต่ว่าคันคือปกติก็มีน้องมาซอยนำเนาะ
โดยมีแต่วันอาทิตย์ดอกวันเสาร์ก็เพิ่นก็ไปเวียกมีแต่พักวันอาทิตย์
อ๋อ อ๋อ
จึงได้มาซอย
อ๋อน้องยังเข้าโรงเรียนอยู่บ่
ผู้หนึ่งน่ะอ่าเขานั่นไปเวียกแล้วผู้หนึ่งผู้หนึ่งก็ไป
อ๋อ
ไปโรงเรียนผู้หนึ่งก็
อ๋อมีมีน้องนำกันสองคนบ่
ก็มีหลายคนอยู่แต่ว่ายังน้อยโพดก็ยังบ่ได้เข้าโรงเรียนเขายังน้อย
อ๋อ เจ้าหาเป็นลูกชายกกบ่
โดยแม่น
อ๋อสาวมุกดาวันก็ <laughs> เคยเห็นแต่ในคลิปเนาะน้องธงน้องธงเนาะมื้อนี้สาวมุกดาวันก็ได้มีโอกาสมาเห็นเพิ่นตัวจริงเลยเนาะป้าบักอย่างหล่อเลย <laughs> พ่อแม่พี่น้องเอ้ยป้าเนาะปกติสาวมุกดาวันก็เคยเบิ่งแต่ในคลิปเนาะมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาฮอดจอดถึงเพิ่นเนาะเพิ่นก็มาก็ป้าถึกช่วงเลยเนาะกำลังเฮ็ดทานอยู่เนาะผู้บ่าวก็ได้อ้าวเป็นผู้บ่าวเฮ็ดทานบ่ย้านหน้าดำบ่อ้าหมวกก็บ่ใส่เนาะอ้าไม้อันนี้หั่นไปตัดเอานำมื้อนี้บ่หรือว่าซื้อเอามาบ่หรือจั่งใด
ซื้อซื้อเอา
อ๋อ
เพราะว่า ไม้แถวนี้ก็เพิ่นหวงแล้วเด้
ซื้อเอา โดย
แต่ก่อนก็ยังว่าอันพอตัดได้อยู่เดี๋ยวนี้เพิ่นหวงแล้ว
อ๋อบัดนี้ค่ะก็คือซื้อเอา
โดย
อันขอถามหน่อยเนาะอันเบิดกล่องนี่เท่าใดนี่น่ะ
อันนี้มีสามรถอยู่ในกองนี่
สามรถรถอีแตนฮะ
โดย
อ๋อซื้อเป็นรถบ่
โดยซื้อเป็นรถรถหนึ่งก็ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบนี่แหละ
รถเท่าใด ว้ารถเจ็ดสิบแปดสิบพันเนาะคันเฉลี่ยก็ร้อยกว่าบาทเนาะต่อรถ
โดย
โอ้อันนี้ก็คือสามรถเนาะคันคือเผาไปแล้วนี่เฉลี่ยออกมาได้จักสอบนี่ฮอดบ่สิบสอบ
มันก็แบบอิงตามตามใหม่บ่ใหม่ก็ก็บ่ได้
อิง อ๋ออิงตามกับไหม้บ่ไหม้นำเนาะ
โดย
โอ้คือมาคือมาเผาถ่านอยู่พี่ตลอดเลยบ่
โดยช่วงนี้ก็ได้มาเผาถ่านอยู่นี่ตลอดเลยล่ะ
โดยโอ้คือมาเฮ็ดเวียกนี่ตลอดเลยเนาะคือสาวมุกดาวันก็เข้าไปหาบ้านเพิ่นแล้วเนาะแต่ว่าบ่เห็นน้องเพิ่นเนาะเพิ่นก็ได้ออกมาเผาถ่านอยู่พี่เนาะสาวมุกดาวันก็ได้มาพบมาพ้อเพิ่นอยู่บ้านป้าเนาะ
โดย
โดยเนาะอยู่บ้านป้าเพิ่นอ่าเป็นป่าเป็นหยังหลายอยู่เนาะสาวมุกดาวันก็มาเทื่อแรกเนาะเห็นน้องเพิ่นก็พอดีประสบเผาถ่านเลยเนาะอืมอันนี้มีห้องไผแหน่ซั้นคือหลายกองแท้เนี่ย
ก็ของอันนั้นลูกหลานของป้าเพิ่นของลูกหลานป้า
อ๋ออา ยิงตาม บางที่ก็ กว่าสิบสองเพิ่นเลยเนาะ
โดย
อืมพอไม้มันก็หลายเด้นี่ แต่หาไม้มันบ่อยากใหญ่ปานใดเนาะ ไม่
ถือว่าให้กะนี่ก็ประมาณยี่สิบสอบ
โอ้
คะแนนบ่กว่า
สอบสอบนี่ก็เติบหนึงแล้วเนาะพอตอนนี้ก็รู้สึกว่าถ่านแพงเนาะ
โดย โดยประมาณสอบหนึ่งกับสามสิบนี่แหละสอบปูน
อ๋อสอบละสามสิบโอ้แพงกว่าบ้านสามมุกดาวันอีกเนาะบ้านสามมุกดาวันมีแต่สิบเจ็ด สิบแปดพันเนาะ <laughs> ก็คือว่าเนาะอยู่พี่ก็จะอยู่ในเมืองกว่า อืม บ่ฮ้อนบ่
ก็ฮ้อนอยู่
<laughs> ก็ฮ้อนฮู้บ่พากันไปนั่งกระต๊อบบ่ไปพากันไปนั่งกระต๊อบ
โดยปานนั้นก็ได้โดย
ไปยืนนี่เดี๋ยวเพิ่นตากแดดผู้บ่าวเนาะเดี๋ยวหน้าดำโอ้
นี่ก็ดำพอแห้งแล้ว
เสีย เสียทรงบ่ได้เนาะเป็นผู้บ่าวซ้ำ อืมจุดหลายคู่หลายคนเลยเนาะ อันนี้แม่นบ้านภายในถ้าตู้ภายในคือหลายแท้
ให้ก็ตูบ ลูกหลานเพิ่นนี่แหละก็ แบบคนแขกอภิสังเพิ่นมาเนี่ยก็เลย
อ๋อ อ้าวมื้อนี้น้องสาวบ่ได้มานำบ่
มื้อนี้เพิ่นไปโรงเรียนแล้วไปเวียกแล้ว
อ๋อโดยไปโรงเรียนแล้ว อาพอ พี่น้องกันเบิดบ่ในนี่
แบบแขกเพิ่นมา ลิ้น
อ๋อโดย <laughs> นั่งในกระต๊อบบ่ นั่งในกระต๊อบก็ได้ สาวมุกดาวันก็มาหาเพิ่นเป็นเทื่อแรกเลยเนาะว้าหาก็เห็นพ่อ หาก็พ้อตัวจริงเสียงจริงเนาะปกติก็เคยเห็นแต่ในคลิปเนาะเบิ่งแต่ในคลิป อา แต่ละมื้อนี่เฮ็ดเฮ็ดหยังอยู่มาเผาถ่านพี่คุมื้อบ่
มีแต่เฮ็ดทานนี่แหละ
อ๋อคือเป็นอาชีพหลักเลยแม่นบ่
โดย
อ๋อโดยเป็นอาชีพหลักของเพิ่นเลยเนาะ ก็คือทุกๆมื้อต้องได้เดินทางมาพี่แม่นบ่
โดย
ต้องได้มาเฮ็ดเวียกอยู่พี่
แบบ ไปส่งน้องมาแล้วก็แวะนี่เลย
อ๋อ โอ้คือน้องไปโรงเรียนน่ะแม่นเจ้าเป็นคนไปส่งเองบ่
โดยไปส่งทั้งผู้เอื้อยเพิ่นแล้วก็ผู้น้องไปโรงเรียนผู้เอื้อยมันก็เฮ็ดเวียก
อ๋อโดยอ๋อ แม่ป้าเพิ่นไปไสซั้น
จักเพิ่นไปไสล่ะ
อ๋อ
เด้ลุงก็
โอ้อยู่แต่ผัวเพิ่น
โดย
โดย อา เนาะ อันเวลาเจ้าเฮ็ดถ่านสิเอ่ออันข้อยขออนุญาตถามเนาะ เฮ็ดจักมื้อจั่งได้อันขอดเทื่อหนึ่ง
บางเทื่อก็ทิศสองทิศพู้นแหละ
อ๋อทิศสองทิศต่อเตาหนึ่งนะ
เพื่อที่ได้ โดย
โอ้
บางเทื่อก็กลัวมันบ่ไหม้กันกลัว
อ๋อ บ่ไหม้ก็กว่ากว่าอาทิตย์เนาะ
โดย
อ๋อ ได้อันนั้นอยู่บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่
บ่มีไร่บ่มีนา
อ๋อก็คือเผาถ่านตลอด
โดย
โอ้ยามฝนยามแล้งก็คือเผาถ่านตลอดเลย
โดย
อ๋อโดยเป็นคันสิว่าว่าเป็นอาชีพหลักเลยก็ว่าได้เนาะเผาถ่านอืม
โดย
นาสงนาแซงก็แม่นบ่ได้เฮ็ดเนาะ
โดยมีแต่ทางป้าเพิ่นไปเฮ็ดดินอันนั้นเขา
อืม โดยได้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่บ่
นา ไก่นี่ก็มีแต่สองตัวแหล้วอยู่เรือนไก่ยังน้อยๆดอก
อ๋อ
อยู่ทางเรือนพุ่น
โดยก็คืออยู่นี่ก็เป็นบ่อนนาป้าเพิ่นเนาะถ้าเป็นเป็ดเป็นไก่ก็อยู่เรือนเบิดเลยเนาะ เลี้ยงอยู่เรือน อืมก็ม่วนเดะเป็นตาม่วนเนาะหลายคู่หลายคนมาลิ้นนำกันแซวๆอยู่ มื้อนั้นมามาหาบ่เห็นเห็นว่าเจ้าไปอันนั้นไปหาปลาว่าซั่น
โดยไปอันนั้นไปหาปลาอยู่หม้องนาอั่นป้าเพิ่นพุ่นน่ะ
ได้บ่ โดยไปหาหามากินบ่หรือหามาขาย
หามากินนี่แหละ
โดยหามากินแลงเนาะ
โดย
โอ้ได้อยู่บ่
ก็ได้อยู่ ได้หอยพร้อม
โดย โอ
ไปหางมห้อยพร้อม
โดย ว้าเนาะมาเห็นตัวจริงเสียงจริงนี่ บักอย่างหล่อเลย <laughs> มาดก็ทรงแมนๆเนาะเออเคยเห็นแต่ในคลิปอ้าบ่คิดเลยเดะว่าสิมาพ้อตัวจริงเนาะเพราะว่าเคยมาเทื่อหนึ่งก็บ่เห็นเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นไปหาปลาก็มื้อนี้มาก็ถือว่าโอ้ ได้พบได้พ้อเพิ่นตัวจริงเสียงจริงเลยเนาะ <laughs> แล้วอันอยู่ในนี่มีมีน้ำอยู่บ่ เป็นน้ำอันนั้นน่ะเป็น
น้ำก็ พุหนองลุ่ม
อ๋อ
หนองนี่เพิ่นดูดแล้วดูด
อ๋อเป็นน้ำหนองบ่
ดูดออก โดยมันเป็นน้ำหนองอยู่นี่นะ
อ๋อ แล้วแล้วหนองในนี่หาบกแต่โดนแล้วไป
ก็หาก็มาดูดได้ สองสามเดือนมานี่แหละ
อ๋อ
ก็ดูดออกแบบมันขุ่นแห้งแบบถ่ายน้ำเลยนะ
โดย เพิ่นเป็นน้ำ แล้วเราซักเสื้อผ้าเสื้อแพรนี่เป็นน้ำหนองบ่
โดยทาง ทางป้าลุงเพิ่นเนาะอยู่นี่เพิ่นซัก
อ๋อ อันคืออันขออนุญาตถามเนาะคือบ้านน้องธงเนี่ยอยู่ในบ้านหั้นได้อันบุญน้ำบุญหยังเรียบร้อยแล้ว เจาะน้ำ
อ๋อมีแล้วน้ำนะ
<laughs> ภาษาบ้านก็บ่คือกันเนาะบุญน้ำพะนะ <laughs> อันนี้เอิ้นว่าเจาะน้ำ <laughs> เจาะน้ำเรียบร้อยแล้วเนาะ แต่น้ำกงน้ำกินก็ซื้อเอาน้ำอนามัยเราเนาะ
โดย
อืม อา เวลาเป็นอ่าตอนคืนน่ะ ไปนอนเรือนบ่
โดย
โด อยู่กับไผหั้น
อยู่กับน้องสามคน ถ้าไปอันเขาไปเวียกไปโรงเรียนก็มีผู้หนึ่งน่ะมาแวะอยู่นำแม่
แม่นผู้ที่เรามาเห็นมื้อนั้นจะคือกันบ่อย่างคักเลยแม่นบ่น้องสาวมีบ่
มีน้องน้องสาวเบิดกับผู้ชายผู้ผู้ชายก็มีผู้หนึ่งน้องชายผู้หนึ่ง
อ๋อ อ้าวมีมีนำเดียวกันสี่คนพู้นบ่พี่น้อง
ทั้งทั้งเบิดก็ห้าห้าบ่
ป๊าห้าคนเลยเจ้าเป็นลูกที่เท่าใดหั้นขออนุญาตถามเด้อ
ประมาณห้า ผู้กก
ผู้กกเลย
โดย
โอ้ผู้กกเลยแล้วก็มีน้องอีกสี่คน
โดย
ป๊าน้องก็อันขออนุญาตถามเนาะพ่อแม่เด้อซั้นพ่อแม่ไปไส
พ่อแม่ก็พ่อน่ะเสียแต่โดนแล้วยังเหลือแต่แม่เอาเอาผัวใหม่แล้ว
อ๋อ
เพิ่นก็ แยกแยกกันอยู่บัดนี้แบบ
โดยอ๋อ
แบบบ่ถือกันน่ะ
เสียใจนำเด้อ
โดยบ่เป็นหยัง
ก็สาวมุกดาวันก็บ่บ่เคยรู้ข่าวคราวเพิ่นมาก่อนเนาะก็ถามเพิ่นก็อย่าว่ากันเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้พ่อหั้นเสียแล้วเนาะเหลือแต่แม่อ้าวแล้วคือปัจจุบันนี้แม่เพิ่นอยู่ไสซั้น
โดย เพิ่นก็อยู่นี่ทางเส้นอันนี้เด้หม้องผ่านมาเห็นตกกกตะกบสองกกอยู่นั่นนะ
อ๋อ โดยเพิ่นก็ยังอยู่เนาะแต่ว่าคือปัจจุบันนี้เพิ่นเอาผัวใหม่แล้วเนาะ
โดย
อ๋อแล้วคืออันน้องธงนี่แบบอันมีมีอ้ายอ้น้องเป็นพ่อเดียวแม่เดียวนำกันนี่จักคนซั้นหรือว่ารวมรวมทั้งของพ่อใหม่เลยบ่ห้าคน
ก็ ก็บ่ได้รวมบ่ได้รวมกัน
อ๋อก็คือเป็นพ่อเดียวแม่เดียวก็คือมีกันห้าคนเนาะ
โดย
อ๋อโดยอ๋อเนาะเพิ่นเสียแต่โดนแล้วบ่ขออนุญาตถามเด้อ
ก็ โดนแล้วบ่แม่นสี่ปีแล้วบ่เดี๋ยวนี้
อ๋อโดยก็โดนเติบแล้วเนาะสี่ปีแล้วอยู่เรือนได้นอนนอนกับน้องบ่
โดยนอนกับน้องสามคน
อ๋อ คือตอนเช้าก็ตื่นแล้วก็เอาน้องไปส่งเข้าโรงเรียน
น้อง โดย
น้องธงก็มาพี้
โดย
อ๋อเผาถ่านอยู่พี้เนาะก็ก็จะบ่ค่อยได้อยู่เรือนเนาะทุกๆมื้อก็ต้องได้มาเฮ็ดเวียกอยู่พี้แหล้วเนาะ
โดยก็บ่ได้อยู่เรือน โดย
อ๋อได้ปลูกผักปลูกหญ้าบ่
อยู่เรือนก็ปลูกอยู่ผักบุ้งแล้วก็มีมะเขือมะเผ็ด
อ๋อโดยได้หยังกินเที่ยงนี่
ยังบ่รู้
<laughs> ยังบ่รู้
ว่าสิออกไปตลาดอยู่หาซื้อปลา
อ๋อยังสิไปตลาดอยู่เนาะโดยซื้อปลามาเฮ็ดก้อยบ่
โดย
อ๋อไกลกันบ่กับตลาด
ก็ไกลกันเติบอยู่นะ
แม่นตลาดสวรรค์อ๋อตลาดหลักแปด
ตลาดหลักแปด โดย
อ๋อก็ไกลเติบเนาะ
โดย
อ๋อ ก็สิประมาณหกเจ็ดหลักก็ว่าได้เนาะสิประมาณนั้นคันบ่กว่าเนาะ
โดยก็น่าจะกว่า
อ้าวแล้วอันที่จักตานั่นแล้วที่ตัดไม้ได้บ่ล่ะแม่นจักของเจ้าบ่
บ่อ่า
คนละคนบ่
จัด จากอันนั้นลุงสมบัติเพิ่นจากตัวนั้น
อ๋อของพ่อใหญ่สมบัติ
โดย
<laughs> คิดว่าของเจ้าของเจ้าคือสิบ่ได้ตัดแล้วเนาะเพอกองขึ้นแล้วเนาะ
โดยก็
อ๋อโดย อืมพี่น้อง นี่ก็มาเผาถ่านพี่ซุมื้อเลยเนาะ ว้า มีตั้งสามสี่เจ้าเลยเนาะเป็นกองถ่านหลายกองเลย
โดย
อืมเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สามมุกตะวันก็ได้มีโอกาสมาหาน้องธงเพิ่นเนาะก็ถามไถ่เพิ่นก็โอ้ เพิ่นก็มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่พี่เนาะ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คนใดที่เข้ามาเบิ่งก็ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้สาวมุกตะวันได้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจเนาะก็ท้ายนี้เฮาสองคนก็ขอตัวลาเนาะสาวมุกตะวันก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้
โดยสบายดี
อ ขอบใจเด้
โดยบ่เป็นหยัง
อ ปิด
ขอบใจคือกัน
โดย